รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้นะคะจะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับคุณหมอค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ชำนาญการเกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรยากค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ใครที่แบบว่าแต่งงานเป็นคู่รักแล้วนะคะ ก็อยากจะมีลูกเพื่อที่จะมาเติมเต็มให้ครอบครัวเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ด้วยปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดในเรื่องการทำงานนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ ทุกอย่างเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณเนี่ยมีบุตรยากค่ะ วันนี้จะจะพามาที่นี่เลยนะคะ ที่ Genea Thailand ค่ะ แล้วก็คุณหมอแจนเนี่ยก็จะมีคำแนะนำดีๆค่ะ ให้กับผู้ที่มีบุตรยากนะคะ ตอนนี้รอจอยอยู่ข้างในแล้วค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ คุณหมอแจนสวัสดีค่ะ
อาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แพทย์หญิงศศวิมล ปรีชาพรกุลค่ะ เป็น Medical Director อยู่ที่ Genea Thailand ค่ะ ที่นี่ก็เป็นสถาบันเอ่อคลีนิกที่รักษามีบุตรยากค่ะ
ค่ะ ก็คือคุณหมอก็จะประจำอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรยาก
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เมื่อกี้เราคุยกันบ้างบางส่วนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเหมือนเอ่อมีบุตรยาก
อืม
อยากให้คุณหมอแบบว่าแอบย้อนหน่อยค่ะว่าทำไมถึงเป็นหมอทำไมถึงถึงเลือกทางด้านนี้
อืม ก็จริงๆครอบครัวค่ะ เป็นครอบครัวเกี่ยวกับคุณพ่อเป็นทันตแพทย์
ค่ะ
ตั้งแต่อากงเลยนะ คุณพ่อของคุณพ่อก็เป็นเป็นทันตแพทย์เหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่ว่าเป็นทันตแพทย์แผนแผนจีนนะคะ
อืม ค่ะ
ด้วย ซึ่งเราก็เลยใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่กับวงการเนี้ยนานเข้าเข้าออกที่บ้านก็เป็นคลินิกด้วย
อืม
แล้วก็เวลาอยู่ที่โรงเรียนคุณพ่อก็จะมารับไปที่คลินิกที่จุฬาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ชอบบรรยากาศการทำงาน
ค่ะ
แล้วก็เอาพูดตรงๆอาจจะไม่ได้เป็นความฝันของตัวเองตั้งแต่เด็กๆ แต่มันเป็นความคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมที่เจอมาตลอดแล้วก็ก็เลยเอาเอาตามที่คุณแม่อยากได้
แบบว่าชินเนาะอะไร
แล้วก็เอาความรู้สึกว่ามันคุ้นเคย เราก็เลือกทั้งทันตแพทย์และแพทย์แหละค่ะเผอิญว่าก็คะแนนถึงแล้วก็ติดหมอ ก็เลยเข้ามาในคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เรียนหมอ แต่พอเรียนเรียนไปเนี่ยก็ค้นพบว่าเออเราชอบนะ ถึงแม้
เราชอบการเป็นหมอ
ใช่เราชอบ
เราชอบที่จะเหมือนช่วยเหลือคน
คิดว่าชอบเอ่อตั้งแต่บรรยากาศการเรียนแล้วเอ่อชอบที่จะเจอผู้คนชอบที่จะคุย
อ๋อ
กับคนไข้อย่างนี้ค่ะ ซึ่งพอเราประมวลผลจากการไปผ่านมาหลายๆจุดเนี่ยเราก็ค้นพบว่าเออเราชอบเป็นหมอสูตินรีเวช สูตินรีเวชเนี่ยแบ่งออกเป็นสาม สามส่วนก็คือส่วนเกี่ยวกับรักษาแม่และเด็กก็คือคนท้องเนี่ยนะคะ
อืม
ส่วนที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับมะเร็งนรีเวช ส่วนที่สามก็คือสุดท้ายละคือที่เหลือทั้งหมดก็คือการวางแผนครอบครัวการรักษามีบุตรยากการรักษาวัยทองอันนี้จะรวมอยู่ในสาขาที่เรามาเรียน
อืม
ซึ่งสาขาเนี้ยก้อนใหญ่ๆก็คือเกี่ยวกับการรักษามีบุตรยากค่ะ ใช่
แล้วโรคของการมีบุตรยากเนี่ยมันค่อนข้างเยอะไหมคะ หรือว่าจริงๆก็
ก็ในปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบัน
เยอะขึ้นเพราะว่า
มันเนื่องจากอะไรคะ
เพราะว่าคนแต่งงานช้าค่ะ
ค่ะ
คืออันสิ่งที่เรารักษาไม่ได้ทำไม่ได้เนี่ยต่อให้มีเงินมากแค่ไหนคือการย้อนเวลาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับรังไข่ของเราเนี่ยค่ะพออายุมากขึ้นก็แก่ไปตามเวลา
มันก็จะเหมือน
ก็ทำให้จำนวนลดลงคุณภาพลดลงฉะนั้นก็การมีลูกยากก็เกิดขึ้นหรือว่าถ้ามีแล้วก็มีโอกาสแท้งมากขึ้นได้ลูกผิดปกติมากขึ้นแบบนี้ค่ะฉะนั้นการรักษาบุตรยากมันเป็นการต่อสู้
อ๋ออ๋อค่ะ
กับเวลาที่ผ่านมาแล้วใช่ทำยังไงให้ให้สำเร็จที่สุดในช่วงเวลานั้นๆ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เคสที่คุณหมอรู้สึกว่าประทับใจมากจริงๆเลย
ก็ต้องเป็น
จากที่เคยผ่านมา
ก็จริงๆก็คือมีประทับใจหลายเคสแต่ว่าที่ประทับใจมากๆก็คงเป็นคนไข้ต่างชาติแต่รักษากันเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเขาก็เชื่อมั่นในตัวเราแล้วเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนหมอถึงแม้ว่าจะไม่สำเร็จหลายครั้งก็ตามเนี่ยเราก็คุยกันเข้าใจแล้วก็ทำอยู่ประมาณอยู่ต้อง
อืม อ๋อค่ะ
สองสาม ปีอะค่ะ
สองสามปี
แล้วก็เก็บไข่อยู่ ห้าถึงหก ครั้งเลยแล้วถึงจะได้ใส่ตัวอ่อนเนี่ยแล้วเขาเขาตั้งครรภ์ตอนเขาอายุประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าไข่น้อยมากแล้วก็ค่อยๆเก็บทีละใบสองใบสะสมแล้วก็
ค่ะ
ค่อยมาผสมแล้วก็ใส่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นแผนการที่ค่อนข้างสิ้นเปลืองมากแต่เราบอกมันมีวิธีนี้วิธีเดียวแล้วแหละแล้วคนไข้ก็แบบเอาสิ แล้วเราก็แบบ
ก็พร้อมใช่ไหมอืม
เหมือนเขาเชื่อเราเราก็เชื่อเขา
อืม
แล้วเราก็จับมือทำไปด้วยกันเนี่ยแล้ววันนั้นวันที่เขาท้องเขาก็ คลอดลูกเขาบินกลับไปประเทศเขาแล้วทุกๆปีเขาก็ยังส่งการ์ดส่งรูปลูกมาให้ดูไม่ว่าจะเป็นวันเกิดไปโรงเรียนแล้วนะมีกิจกรรมอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบทุกครั้งที่เขามองลูกเขาเขาบอกเขานึกถึงเราแล้วก็
ค่ะ อา อ๋อ
เป็นกำลังใจ
มันรู้สึกดีภาคภูมิใจเนาะ
ใช่ใช่ มันเป็นความภาคภูมิใจแล้วเราก็รู้สึกเออมันเป็นกำลังใจให้กับการทำงานวันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกแย่บางทีเราก็เปิดมาดู Facebook ที่เขาส่งมาให้แล้วก็โอ้
ค่ะ
เนี่ยแหละถ้าเราทำดีนะมันก็มีคนเห็นใช่ใช่
อืม ด้วยความรู้ความสามารถตลอดจนประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมา ทำให้คุณหมอแจนได้มีโอกาสได้ร่วมงานเป็นส่วนหนึ่งกับสถาบันผู้ให้บริการในด้านการรักษาผู้มีบุตรยากระดับโลกเลยนะคะ จะมีนวัตกรรม เทคโนโลยี หรือวิธีการรักษาอย่างไรบ้าง พบกันนะคะ ในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
Genea ที่ออสเตรเลียนะเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงมานาน เขาเปิดมานานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วก็ถือว่าเป็น
อืม
world leading infertility center ก็คือเขาเป็นเหมือนผู้นำการคิดค้นอุปกรณ์รวมถึงกับ know how ต่างๆ เทคนิคต่างๆ แล้วก็เครื่องเลี้ยงตัวอ่อนต่างๆ ที่เขาเป็นแบบที่แรกๆของโลกเนี่ยปลาบปลื้มมากกว่า แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่โอเคเขาเห็นความสามารถ แล้วก็ให้เราเข้ามาอยู่ในทีมของ
อืม
Genea ค่ะ
พอมาอยู่ที่ห้องนี้แล้วก็แบบคงต้องคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
การรักษาเนาะค่ะ
วิธีการรักษาแล้วก็เทคนิคต่างๆค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกระบวนการการรักษาผู้มีบุตรยากแล้วนะคะ เพราะจริงๆพอทุกคนพูดถึงการรักษามีบุตรยากปุ๊บทุกคนจะข้ามไปทันทำเด็กหลอดแก้วทำ ไอ วี เอฟ เลย แต่จริงๆการรักษาผู้มีบุตรยากเนี่ยมันต้องเริ่มมาตั้งแต่การตรวจหาสาเหตุก่อนว่าคุณเป็นผู้มีบุตรยากหรือเปล่า
ค่ะ อืม อ๋อ
เมื่อเราแต่งงานและเป็นเวลาหนึ่งปีอยู่ด้วยกันมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่ายังไม่มีบุตรอย่างเงี้ยก็คือเข้าเกณฑ์ละเอ๊ะละว่าต้องมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อืม
พอจูงมือมาหาหมอปุ๊บเราก็จะมีการประเมินการตรวจสุขภาพทั้งคู่ค่ะ ทางฝ่ายชายเนี่ยก็จะมีการตรวจเลือดแหละตรวจเลือดทั่วๆไป แต่ที่เฉพาะทางคือการตรวจคุณภาพของสเปิร์ม
อืม มันอาจจะเป็นเพราะคุณผู้ชายก็ได้
ว่า อ่าหรือเปล่าสเปิร์มผิดปกติไหมของผู้ชายจบแค่นี้
อืมอืมอืม
ส่วนของฝ่ายหญิงก็จะมีการตรวจร่างกายทั่วไป ตรวจเลือดทั่วไป แล้วก็จะมีการตรวจฮอร์โมน การทำงานฮอร์โมนของเพศหญิง แล้วก็ดูการทำงานของรังไข่
ค่ะ
แล้วก็มีการตรวจอัลตราซาวด์อย่างที่เห็นนี่คือจะเป็นเครื่องที่ใช้ตรวจอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเพื่อประเมินมดลูกรังไข่ของคนไข้
คือต้องมาตรวจนี่
ต้องมาตรวจตรงนี้
แล้วคุณหมอก็จะประเมินให้
เสร็จแล้วพอเราได้ผลทั้งหมดเราก็มาประมวลหาสาเหตุแล้วว่ามีสาเหตุอะไร
ค่ะ
ต้องรักษาด้วยแบบไหน เราจะหาสาเหตุแล้วก็เลือกวิธีการที่เหมาะสมก่อน
ค่ะ
ไอ วี เอฟ น่าจะเป็นสุดท้ายละ
ท้าย
ท้ายๆละว่า แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามไม่สำเร็จก็จะมาถึงการทำเด็กหลอดแก้วละค่ะ
ค่ะ ก็จะมีขั้นตอนในเกี่ยวกับเรื่องของการประเมิน ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันก็จะมีทั้งโรคหรือผู้ชาย
ใช่ ใช่ ใช่เช่นผู้ชายสเปิร์มผิดปกติมาก
เรา
เราก็
ก็รักษาผู้ชายด้วยไหมคะ
รักษาค่ะ ก็คือต้องดูก่อนว่าอยู่ในระดับที่รักษาได้ไหม
อ๋อ
กินยาช่วยได้ไหม
ค่ะ
หรือปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ได้ไหม บางคนกินเหล้าสูบบุหรี่ น้ำหนักเยอะ ไม่ออกกำลังกายซึ่งส่วนหนึ่ง
ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเป็นหมัน
อืม
หรือว่าเคยอุบัติเหตุมาแล้วท่อนำอสุจิตัน ไม่ไม่มีไม่ตัวอสุจิออกมา
ค่ะ
พวกนี้ก็คือจะกวาดไปรวมทำเด็กหลอดแก้วละ เพราะว่าอันนี้คือยากละแต่ถ้าเกิดสองทางฝ่ายหญิงก็ต้องมาดูก่อนว่ามีรังไข่ทำงานปกติไหมจำนวนไข่ปกติหรือเปล่า
อืม อ๋อ
ฮอร์โมนทำงานปกติไหม ท่อนำไข่ตันไหมอย่างเงี้ยค่ะ ในมดลูกมีเนื้องอก มีติ่งเนื้อต่างๆที่ทำให้การตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้ยากหรือเปล่า มีอะไรที่สามารถรักษาได้ก่อน เพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์ทางธรรมชาติได้ไหม
อืม
ก็จะรักษาก่อน
อืม
นี่ถ้าเกิดจบทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
ไม่เจออะไรมันต้องมาจบที่การทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีขั้นตอนก่อนเริ่มต้นการทำเด็กหลอดแก้วอีก
ค่ะ เราจะต้องเริ่มกระบวนการยังไงบ้างคะเล็กๆน้อยๆค่ะ
ก็กระบวนการของการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง part part แรกก็คือจะเป็นการกระตุ้นไข่เพื่อให้ได้ไข่ออกมาก่อน เพื่อนำมาผสมอสุจินอกร่างกายเรียกว่าการทำ อิกซี่ หลังจากได้ตัวอ่อนแล้วตัวอ่อนนี้ก็จะถูกเอาไปตรวจ ซึ่งขึ้นอยู่กับข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ว่าสามารถที่จะตรวจโครโมโซมได้ไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อกฎหมายและข้อบ่งชี้การแพทย์อีกที แล้วเราก็จะนำตัวอ่อนไปแช่แข็งไว้ก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นเดือนถัดมาเราก็จะมาเตรียมเยื่อบุของฝ่ายหญิง แล้วก็จะย้ายตัวอ่อนกลับเข้าไปฉะนั้นกระบวนการการรักษามีบุตรยากด้วยวิธีการทำเด็กหลอดแก้วก็ขั้นตอนคร่าวๆจะประมาณนี้
อืม ค่ะ
จะแบ่งเป็นสอง part
ค่ะซึ่งจะใช้ระยะเวลาประมาณ
สองเดือน
สอง เดือน
ใช่ค่ะแต่ว่าเดือนหนึ่งครั้งละสองอาทิตย์ประมาณนี้
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งทาง Genea เองเนี่ยเออก็มีเทคโนโลยีที่ถือว่าน่าจะดีที่สุดขณะนี้ ก็คือเรามีตู้เลี้ยงตัวอ่อน
ค่ะ คือเทคโนโลยีอะไรอ๋อ เป็นตัวนี้
เป็นตู้เลี้ยงตัวอ่อนค่ะเป็นตู้เลี้ยงตัวอ่อนที่พัฒนาจาก
ค่ะ
Genea เอง ซึ่งไม่ได้พัฒนามาแค่ตู้ เรายังมีน้ำยาเลี้ยงตัวอ่อนที่ทำมาเพื่อตู้เลี้ยงตัวอ่อนตู้นี้ด้วย
ค่ะ
ทำไมต้องมี ก็เพราะว่าเราต้องทำให้สิ่งแวดล้อมของตัวอ่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนที่อยู่นอกร่างกายเราอะให้อยู่ประดุจว่าอยู่เหมือนกับ
เหมือนอยู่ในท้อง
ในท้องให้มากที่สุด
อ๋อ
เพื่อให้ตัวอ่อนจะได้เจริญเติบโตไปถึงระยะที่เราสามารถนำกลับมาใช้ได้ค่ะ อายุที่เหมาะกับการเก็บไข่เนี่ยก็คือสำหรับฟรีซไข่เฉยๆนะ ควรจะน้อยกว่า สามสิบห้าปี
น้อยกว่า สามสิบห้า
อันนี้คือคนที่จะมาเก็บไข่ไว้ใช้ในอนาคตนะคะ ส่วนอายุที่เราจะตั้งครรภ์เนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับคนไข้เลย แต่ตามหลักการแพทย์แล้วผู้หญิงที่อายุมากกว่า สามสิบห้า นี่ถือเป็นการตั้งครรภ์ความเสี่ยงสูงทั้งหมด ฉะนั้นต้องดูเป็นรายๆไป
อ๋อ
บางคน สี่สิบ แล้วก็ยังท้องได้ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ก็ยังได้ แต่ถ้าเกิดในวัยที่ใกล้หมดประจำเดือนหรือวัยทองแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะมันจะมีความเสี่ยงจากการ
ค่ะ
ภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน เอ่อ คลอดก่อนกำหนด ครรภ์เป็นพิษต่างๆเงี้ยเกิดขึ้น
ซึ่งคุณหมอมีเคสที่อายุแบบค่อนข้างมากที่สุด
มากที่สุดของเรา
ตอนนี้ที่เคยทำ
เอา เอาที่มาเปิดที่นี่ใหม่แล้วกันนะ
ค่ะ
ก็คือ สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
ที่ ที่ท้องด้วยไข่ตัวเอง
อ่าค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าอายุเยอะ ถือเป็นกลุ่มอายุเยอะนะคะ แต่ถ้าในชีวิตการทำงานเลยก็มี ห้าสิบห้า ก็มี
โอ้จริงเหรอคะ
ใช่ แต่เหมือนกับว่าเขาเก็บไข่เอาไว้แล้วตอนสาวๆ แล้วเขากลับมาใช้
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
การรักษาผู้มีบุตรยากเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่คุณหมอแจนต้องแบกรับความกดดันตลอดจนความคาดหวังของคนไข้ เธอมีวิธีจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้อย่างไร ช่วงหน้ามีคำตอบให้ค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
กลุ่ม ปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
ในเรื่องราวที่ผ่านมาจริงๆแล้วสิ่งที่น่าประทับใจของคุณหมอเนี่ยน่าจะเป็นการที่เราได้ไปเติมเต็มคำว่าครอบครัว เป็นสิ่งที่เขาคาดหวังแหละแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในเรื่องเรื่องนั้นนะคุณหมอรู้สึกแบบ
อืม ใช่ค่ะ ก็จริงๆอ่ะ เอ่อ ยิ่งตอนมาทำงานใหม่ๆอ่ะ เวลาที่เราได้บอกว่าคนไข้ท้องอ่ะ มันเหมือน made my day อะ เราก็แฮปปี้ไปด้วย รู้สึกแบบดีมาก
อืม
ยิ่งถ้าเคสไหนมันยากนะ ที่ผ่านความยากลำบากอ่ะ เพราะว่าแทรกซ้อนเยอะๆ หรือว่าแบบพลาดหลายรอบแล้ว
อืม
หรือว่าเราต้องสู้กันขนาดไหน ยิ่งเขาสำเร็จอ่ะ มันยิ่ง ยิ่งแบบฟินอ่ะ ต้องใช้คำว่าฟิน
เนี่ยฟินเลยใช่ไหม
คนเอ่อ ความ ความสุขของเขาอ่ะ มันทำให้เรามีความสุขไปด้วย
อืม
มันเป็นแบบนั้นเลย เวลาที่ไม่สำเร็จอ่ะ
อืม
อย่าคิดว่าหมอไม่รู้สึกอะไรนะ หมอก็รู้สึก เราก็รู้สึกอยู่ลึกๆอ่ะ คือเราทำงานมาหลายปีแล้วเราฝ่าฟันกับความรู้สึกตัวเองมาเยอะ
ค่ะ
การบอกข่าวร้าย การบอกข่าวดีเนี่ย มันใช้ skill นะ มัน
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึก สมัยจบใหม่ๆเนี่ยต้องแอบไปร้องไห้อะ
อืมเข้าใจเลยใช่
เวลามันไม่สำเร็จ แต่พอทำงานไปอ่ะ เราก็ต้องอาจารย์ของเราเนี่ย อาจารย์วิวัฒน์ชินพิราชต้องพูดหน่อย เป็นอาจารย์ที่สอนเรามาเยอะแยะมากมาย แกบอกเลยว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้ว
ค่ะ
เราใช้ฝีมือของเราทั้งหมดที่มี เราตั้งใจเราใส่ลงไปทั้งหมดแล้ว ถ้ามันไม่สำเร็จอ่ะ เราใช้เหตุผล แล้วเราก็บอกคนไข้เนี่ย เขาเข้าใจ
อื
แล้วเราก็มาปรับปรุงตัวเราเองมองซิว่าเราพลาดอะไรหรือเปล่า แล้วเราทำให้ดีอีก ทำให้ดีขึ้นอีก เราก็จะไม่เสียใจ
อืม
แล้วมันก็จะทำให้เราอะทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันก็จริง ณ วันที่เราไม่สำเร็จเรามาทบทวนว่าเราพลาดตรงไหน หรือที่มันไม่สำเร็จอะมันเป็นไปตามทำนองคลองธรรมของสิ่งนั้นอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าการรักษามีบุตรยากไม่ใช่จะสำเร็จทุกราย
มันก็ต้องมี เรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นี้ก็ถือว่าเป็นห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างงี้เลย
เป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าสิบใช่ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ
ค่ะ
สามสิบ ขึ้นกับอายุคนไข้
ค่ะ
แต่ mindset ก็คือเมื่อเขาสำเร็จเราดีใจ แต่วันที่เขาไม่สำเร็จอะเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเราจะเขาจะผ่านมันไปได้
ค่ะ
เราจะผ่านมันไปได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปทำยังไงให้สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งต่อไปอะมันดีขึ้นกว่าเดิม
คุณหมอรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วหรือยังคะ ในการที่แบบว่าตัวเองก็มาถึงจุดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ
จริงๆก็ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งคือว่าได้มาในจุดที่เราเคยมองเห็นว่าฉันอยากมาอยู่สถาบันแบบนี้
อืม
แต่สำหรับสำหรับว่าประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตหรือยังก็คิดว่ายังนะ อยากจะตั้งเป้าไว้สูงๆเพื่อที่จะได้พยายามให้ไปถึง
ค่ะ อืม
คืออยากจะเป็นคุณหมอที่เก่งกว่านี้ เป็นคนที่มีความพยายามกว่านี้
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือคนได้มากกว่านี้
ค่ะ
ค่ะ ก็ยังยังคิดว่าประสบความสำเร็จของเรามันระดับหนึ่งแหละ แต่มันยังไม่ไปถึงในจุด
ยังไปได้อีก
ที่เราต้องการ ก็คิดว่าอยากให้ไปได้อีก
ค่ะ ตอนนี้คุณหมอก็มีการต่อยอดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ อย่างเช่นแบบให้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อให้คนได้รู้มากยิ่งขึ้น
ในยุคปัจจุบันก็มีเรื่องโซเชียลมีเดียเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งหมอคิดว่าสื่อกลางอันนี้มันดี ก็คือทำให้เราใกล้ชิดกับคนไข้มากขึ้น
ค่ะ
คนไข้รู้สึกใกล้ชิดกับเราไม่กลัวเรา เพราะว่าพอเป็นหมอเฉพาะทางอ่ะ คนไข้ก็จะรู้สึกเข้าถึงยากจังเลย
<chuckles> ใช่ๆ
ต้องทำนัดเนาะ จะ walk in ก็ไม่ได้
ค่ะ
ต้องต้องคิดก่อนว่าฉันใช่โรคนี้หรือเปล่า จริงๆแล้วอย่างหมอแจนเองอะค่ะ
ค่ะ
เป็นรักษามีบุตรยากก็จริง แต่หมอก็เป็นหมอสูตินรีเวชด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นที่เรียนมาก็อยากใช้ความรู้ทั้งหมดเนี่ยเอามาใช้เป็นประโยชน์
อ๋อค่ะ
ก็เลยคิดทำเพจขึ้นมาชื่อ UndergownTalk ก็จะเป็นเรื่องเอ่อสุขภาพของสตรี
ค่ะ
เรื่องสูตินารีที่เห็นในทุกๆวัน
ค่ะ
ที่ย่อยง่ายๆ ที่คนสามารถอ่านง่ายๆ เจ็ดบรรทัดที่ทุกคนชอบอ่าน
อาค่ะ
แล้วก็เอาสามารถไปแชร์ต่อ แล้วก็สามารถตอบคำเอ่อเขียนคำถามเข้ามาถามได้
อืม
ซึ่งในอนาคตหมอก็อาจจะมีวิดีโอสนุกๆ หรือไลฟ์สไตล์อะไรที่เป็นของหมอเองเนี่ยค่ะเข้าไปด้วยเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดมากเกินไป
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเข้าถึงเข้าถึงง่ายมากขึ้น แล้วก็ทุกคนจะได้รู้สึกว่าโอเค มีเหมือนพี่สาว
ค่ะ
มีน้องสาว มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆตัวไว้ถามได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นคุณหมอด้วยแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ซึ่งก็สามารถที่จะเข้าไปตามเพจนี้ได้เลยแล้วก็ไปพูดคุยกับคุณหมอได้เลยนะคะ
ได้เลย ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าโรคที่เกิดจากผู้หญิงเนี่ย มันก็บางทีก็อายไม่กล้าที่จะพูด แล้วไม่รู้จะพูดกับใคร
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เนี่ยแหละคุณหมอก็ถือว่าจะเป็นคนหนึ่งที่จะแบบว่าบอกว่าอะถ้าอายไม่ยังไม่กล้าไปหาหมอลองเพจลองแบบว่าส่งข้อความมาถามก่อนได้
ใช่ ค่ะ ใช่ มาถามดูก่อนใช่ ข้อความเบื้องต้น
อืมค่ะ
ถามสาเหตุเบื้องต้นว่าฉันทำยังไงต่อดีอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามได้ในเพจ Facebook UndergownTalk ค่ะ
อาค่ะ อย่างที่คุณหมอแจนบอกนะคะ ถ้าเราตั้งใจทำอะไรอย่างเต็มที่และสุดความสามารถ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร เป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญแล้วก็พร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ค่ะ จอยเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ธนาคารออมสินได้จัดโครงการเสริมสร้างและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อว่าออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น โดยมีนิสิตนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ เป็นการนำองค์ความรู้สมัยใหม่ มาบูรณาการกับภูมิปัญญา วิทยาการสมัยใหม่ และทรัพยากรท้องถิ่นครับ ซึ่งนำมายังความภาคภูมิใจของชุมชนครับ และตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์การบูรหอมรูปผลไม้ที่ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย และเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ ผลิตภัณฑ์การบูรหอมรูปผลไม้ของแม่เอียงการบูรหอม ใช้การบูรหอมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่สารสังเคราะห์ ปรับอากาศให้สดชื่น โดยพัฒนาเป็นรูปแบบแฟนซีรูปผลไม้ไทย เป็นการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้ขายได้ในราคาที่สูงขึ้นครับ
ด้วยความชอบส่วนตัวคือชอบของหอมๆของไทยอะค่ะแล้วก็ชอบในงานฝีมือด้วย
ครับ
ก็เลยเอาทั้งสองอย่างนี้มาผสมผสานกันจนทำให้เป็นการบูรหอมรูปผลไม้อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
อืม แล้วถ้าแบบนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่สนใจอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับพี่
ค่ะ ก็สามารถติดต่อใน Facebook Fanpage ของแม่เอียงได้ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็คือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด แปด แปด สาม เก้า สอง ค่ะ ทางธนาคารออมสินนะคะ ได้จัดกิจกรรมออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น โดยให้น้องๆจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเข้ามาช่วยเหลือในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะ
น้องๆเนี่ยก็ได้นำความรู้สมัยใหม่เข้ามาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์รูปแบบโลโก้ทำให้มันโดดเด่นทันสมัยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
และถ้าหากชุมชนไหนนะครับสนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นกับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
กลุ่ม ปอ ตอ ทอเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
บริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัด